บาตร หนึ่งในอัฐบริขารของพระสงฆ์ จะสามารถกลายเป็นของไม่ดีไปได้ ทั้งที่ก็เป็นเพียงภาชนะใส่อาหารเท่านั้น บางคนอาจสงสัยว่า คำว่าบาตรแตก อาจฟังคล้ายๆกับสำนวนไทย บ้านแตกสาแหรกขาดมั้ง จึงให้ผลคล้ายๆกันนั้น แต่ที่จริง ต้นเหตุของความเชื่อในเรื่องนี้ คงมาจากว่าคนโบราณนั้น ซึ่งถือกันว่า อะไรที่เป็นของวัดของสงฆ์ จะไม่ให้เอาเข้าบ้าน ถือเป็นสิ่งที่อยู่ผิดที่ผิดทาง และของที่อยู่ผิดที่ผิดทางอย่างนี้ ย่อมถือเป็นสิ่งอัปมงคล สำหรับการทำคุณไสย บาตรแตกนั้น ถือว่าเป็นวิชามนต์ดำที่น่ากลัวมาก เหตุเพราะ บาตรนั้นเป็นจุดรวมแห่งทาน หากบาตรแตกนั้น จะส่งผลถึงความอดอยาก การระงับทาน ดังนั้นวิชาบาตรแตกนั้น การทำใส่กัน จึงสื่อถึงความขัดสน การอยู่กิน อันจะนำมาซึ่งปากเสียงกัน บ้านไม่มีความสุข ได้รับความเดือดร้อน พี่น้องทะเลาะเบาะแว้งกันจนหาความสุขไม่ได้ การแก้คุณไสย วิชาบาตรแตกนั้น ทำได้4วิธีดังนี้ 1. ใช้เมล็ดข้าวและดินที่ประกอบพิธีแรกนาขวัญ ปลูกและโปรยรอบบ้าน พร้อมบริกรรมคาถาว่า พุทโธทำให้หลุด ธัมโมทำให้ดับ สังโฆทำให้สูญ เสนียดจันไรจงหายไป นะโมพุทธายะ ยะธาพุทธโมนะ 2. ใช้ตะปูสังฆวานร หรือตะปูธรรมดา นำไปฝากไว้ในโบสถ์1 พรรษา ที่มีการบวชและลงปาฏิโมกข์ประจำ แล้วนำตะปูมาตอกที่เสาบ้าน หน้าต่าง ประตู พร้อมบริกรรมคาถาว่า พุทโธทำให้หลุด ธัมโมทำให้ดับ สังโฆทำให้สูญ เสนียดจันไรจงหายไป นะโมพุทธายะ ยัตถาพุทโมนะ 3. หาบาตรแตก ที่ทำใส่เรา แล้วห่อด้วยจีวรขาด นำไปทิ้งแม่น้ำ กล่าวคำต่อพระแม่ธรณี พระแม่คงคา พร้อมบริกรรมคาถาว่า พุทโธทำให้หลุด ธัมโมทำให้ดับ สังโฆทำให้สูญ เสนียดจันไรจงหายไปด้วย นะโมพุทธายะ ยัตถาพุทโธนะ 4. วิธีที่หนักที่สุด แต่ไม่แนะนำให้ใช้ คือการใช้ประจำเดือนแรกของสาวพรหมจรรย์ ล้างอาถรรพ์บาตรแตกที่ลงอาคมไว้ ก่อนจากกันในวันนี้ รบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดถูกใจ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูต่อไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ